กลางดึกคืนหนึ่ง บ้านไม้เก่าแก่หลังหนึ่งในหมู่บ้านเงียบสงัดเริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นโชยออกมาจากผนังไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะทุกคนต่างร่ำลือว่าบ้านนี้มีเรื่องลี้ลับซ่อนอยู่แต่เจ้าของใหม่กลับไม่เชื่อเขาตัดสินใจทุบผนัง เพื่อตรวจสอบความจริงทว่าเพียงแรงค้อนกระแทกครั้งแรก เสียงกรีดร้องแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากข้างใน เศษปูนแตกกระจายเผยให้เห็นโพรงมืดที่ซ่อนสิ่งไม่คาดคิด โครงกระดูกมนุษย์ ไม่ใช่เพียงหนึ่งแต่เป็นร่างมากมายที่ถูกฝังทั้งเป็นเสียงกระซิบเย็นยะเยือกเริ่มดังขึ้นรอบตัวออกไปออกไป ราวกับวิญญาณในผนังกำลังตื่นขึ้นจากการหลับไหลอันยาวนาน แต่ความจริงที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือ ศพเหล่านี้ไม่เคยได้ถูกฝังอย่างสงบ พวกเขากำลังรอใครสักคนมาปลดปล่อย และบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัย แต่คือคุกของดวงวิญญาณนับสิบที่ยังไม่ยอมไปเกิดใหม่ คุณกล้าพอหรือไม่ที่จะก้าวเข้าไปในบ้านที่กลิ่นสยอง ยังไม่เคยจางหาย ยามบ่ายอากาศร้อนอบอ้าวแสงแดดส่องลอดผ้าม่านสีซีดเข้ามาในห้องนั่งเล่นของบ้านหลังเก่าเจ้าของบ้านชื่อวิทยาชายวัยกลางคนที่อาศัยอยู่เพียงลำพังเขาเริ่มสังเกตถึงกลิ่นแปลกประหลาดที่โชยมาเป็นระยะ กลิ่นนั้นไม่เหมือนกับอาหารบูดหรือสัตว์ตายทั่วไปแต่มันหนักและฉุนกึกจนทำให้เวียนหัว แรกๆเขาคิดว่าอาจเป็นหนูหรือนกที่หลงเข้ามาตายอยู่ในซอก แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปกลิ่นกลับทวีความรุนแรง ยิ่งขึ้นเหมือนบางสิ่งกำลังเน่าเปื่อยอยู่ใกล้ๆผนังด้านทิศเหนือของบ้านทุกครั้ง ที่เขาเดินผ่านมันราวกับกลิ่นติดตามตัวไม่ยอมปล่อย วิทยาพยายามเปิดหน้าต่างไล่กลิ่นด้วยน้ำหอมและธูปแต่ไม่มีสิ่งใดช่วยได้เขาเริ่มนอนไม่หลับทุกครั้ง ที่ปิดไฟก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่หลังกำแพงรอ ให้เขาล้มตัวลงนอนก่อนจะส่งกลิ่นสยองนั้นออกมา คือหนึ่งเสียงคล้ายการขูดเบาๆดังลอดออกมาจากผนังเสียงนั้นสม่ำเสมอเหมือนเล็บคนกำลังครูดปูนวิทยาใจเต้นแรงเขาคว้าค้อนเหล็กขึ้นมาเดินเข้าไปใกล้กำแพงด้วยมือที่สั่นเทา เขาเริ่มทุบกำแพงแรงกระแทกดัง ปัง ปัง ฝุ่นปูนฟุ้งกระจายทั่วห้องพอปูนร้าวแยกออกช่องว่างมืดดำก็ปรากฏเบื้องหน้าเขาส่องไฟฉายเข้าไปสิ่งที่สะท้อนกลับมาคือดวงตาที่ว่างเปล่า และผิวหนังที่เปื่อยยุ่ยส่งกลิ่นเหม็นเน่าจนแทบอาเจียน ร่างไร้ชีวิตของคนหนึ่งถูกยัดอยู่ในโพรงผนัง เสื้อผ้าขาดรุงริ่งเหมือนถูกซ่อนเอาไว้โดยเจตนา เสียงลมหายใจของวิทยาหนักหน่วงเขาถอยหลังไปติดประตูความคิดมากมายแล่นเข้ามาใครคือคนตาย ทำไมต้องถูกซ่อนในบ้านของเขา หรือว่าบ้านหลังนี้มีความลับที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน วิทยายืนตัวแข็งราวกับถูกตรึงอยู่กับที่ดวงตายังคง จับจ้องไปที่ช่องมืดๆในผนังเสียงแมลงวันหึ่งหึ่งบินวนรอบร่างไร้ชีวิต นั้นดังระงมไปทั่วห้องเขาพยายามบังคับตัวเอง ไม่ให้อาเจียนแต่กลิ่นคาวเน่าก็แทรกซึมเข้ามาในจมูกจนแทบหายใจไม่ออก เขารีบวิ่งไปเปิดประตูหน้าต่างทุกบานในบ้านแต่กลิ่นกลับไม่จางหายไปมันเหมือนยิ่งฟุ้งกระจายไปทั่วราวกับว่าบ้านทั้งหลังถูกกลืนกินด้วยความตายวิทยามองกลับไปที่ช่องกำแพงความสงสัยและความหวาดกลัวผสมกันจนแทบแยกไม่ออกเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตั้งใจจะโทรแจ้งตำรวจแต่ปลายนิ้วกลับสั่นจนกดหมายเลขไม่ถูกความคิดแวบหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวถ้าเจ้าหน้าที่มาที่นี่แล้วพวกเขาคิดว่าเขาคือฆาตกรละบ้านนี้เป็นของเขาร่างนั้นถูกซ่อนอยู่ในผนังบ้านของเขาหลักฐานทุกอย่างจะพุ่งมาหาเขาเพียงคนเดียวทันทีเสียงไม้กระดานบนเพดานลั่นเอียดเหมือนมีใครเดินอยู่ด้านบนวิทยาสะดุ้งเฮือกเงยหน้ามองแต่ไม่พบสิ่งใดเขาค่อยๆยกค้อนขึ้นอีกครั้งในมือรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกจับตามองจากเงามืดภายในบ้านในหัวเขาเริ่มประติดประต่อเรื่องราวบ้านหลังนี้เขาซื้อต่อมาจากครอบครัวเก่าเมื่อ2 ปีก่อนตอนนั้นเจ้าของบ้านเดิมขายในราคาถูกผิดปกติโดยอ้างเพียงว่าต้องการย้ายไปต่างจังหวัดอย่างเร่งด่วนไม่มีใครพูดถึงประวัติความเป็นมาไม่มีใครเล่าว่าใครเคยอยู่มาก่อนหน้ายิ่งคิดก็ยิ่งทำให้ขนลุกเขาเริ่มสงสัยว่าร่างที่อยู่ในผนังนั้นจะเป็นของใครอดีตเจ้าของบ้านคนที่หายตัวไปโดยไร้ร่องรอย หรือใครบางคนที่ไม่ควรถูกค้นพบ เสียงติ๊กติ๊ก ดังขึ้นจากในช่องกำแพงเสียงเหมือนหยดน้ำแต่กลับหนักและเป็นจังหวะเกินกว่าจะเป็นหยดน้ำธรรมดาวิทยาจ้องไปยังช่องนั้นอีกครั้งลมหายใจที่เร็วขึ้นและในเงามืดที่มองแทบไม่เห็นเขาสาบานได้ว่าร่างไร้ชีวิตนั้น เหมือนกำลังขยับเล็กน้อยวิทยาถอยหลังไปชนโต๊ะไม้เก่าเสียงของข้าวของที่ตกกระทบพื้นดังก้องแกงก้องไปทั่วห้องแต่เขาแทบไม่ได้สนใจเพราะสายตายังคงตรึงอยู่กับช่องมืดในกำแพงภาพร่างเน่าเปื่อยที่เหมือนขยับเมื่อครู่ยังคงฝังแน่นในหัวใจ เขาพยายามบอกตัวเองว่าไม่จริง มันตาฝาดแต่กลิ่นเหม็นสาบที่รุนแรงยิ่งขึ้นทำให้ยิ่งยากจะเชื่อคำพูดของตัวเองทันใดนั้นเสียงขูดเบาๆดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนและยาวนานเหมือนเล็บยาวๆกำลังลากไปตามพื้นปูนภายในผนังเสียงนั้นไม่ได้ดังเพียงแค่ตรงช่องแต่มันดังลามไปทั่วกำแพงด้านนั้นราวกับบางสิ่งกำลังเคลื่อนที่อยู่ข้างในวิทยาหน้าเริ่มซีดเขากำค้อนในมือแน่นขึ้นกว่าเดิมเหงื่อไหลซึมลงมาตามขมับเขาก้าวถอยไปจนหลังติดกำแพงอีกด้านหนึ่งใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอกความเงียบเข้ามาแทนที่อยู่ชั่วครู่แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเสียงตุบ หนักๆดังออกมาจากในผนังตามด้วยเสียงเหมือนบางอย่างตกลงกระแทกพื้นฝั่งในช่องวิทยารีบส่องไฟฉายกลับไปอีกครั้งลำแสงสั่นๆส่องเข้าไปในความมืดเขาเห็นเศษผมสีดำพันกันติดอยู่กับปูนชื้นๆและร่างที่เมื่อครู่ยังนิ่งสนิทตอนนี้กลับเหมือนเปลี่ยนท่าทางแขนข้างหนึ่งยื่นออกมาจนเกือบทะลุช่องกำแพง หัวใจของเขาเกือบหยุดเต้นเสียงหายใจแรงๆดังอยู่ในหูเองเขารู้สึกขาแทบไร้เรี่ยวแรงแต่ก็ยังไม่อาจละสายตาออกจากภาพตรงหน้าทันใดนั้นเสียงประตูไม้หน้าบ้านก็ดังแอดโดด ช้าๆเหมือนมีใครบางคนผลักเข้ามาวิทยาหันขวับไปมองแต่ห้องโถงกลับว่างเปล่าไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นทว่ากลิ่นเหม็นเน่ายิ่งรุนแรงขึ้นราวกับพัดมาจากทุกทิศทาง วิทยาก้าวถอยหลังช้าๆมือที่ถือค้อนเริ่มสั่นเขาเงี่ยหูฟังแต่ได้ยินเพียงเสียงลมพัดลอดหน้าต่างกับเสียงไม้เก่าที่เอียดอาดเหมือนบ้านทั้งหลังหายใจตามจังหวะของเขา แสงไฟฉายส่องไปยังช่องผนังอีกครั้งแขนที่ยื่นออกมาก่อนหน้านี้หายไปแล้วเหลือเพียงความมืดดำและเศษปูนแตกหักที่เกลื่อนพื้นราวกับสิ่งที่เห็นเมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง เขาขยี้ตาแรงๆพยายามบอกตัวเองว่านั่นอาจเป็นเพียงภาพหลอนจากความเครียดแต่ในอกกลับรู้สึกหนักอึ้งเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ไม่ไกล จู่ๆเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นมาจากชั้นบนเกาะ กอง กอง ช้าๆเป็นจังหวะก้าวเดินวิทยานิ่งค้างไปชั่วขณะไม่มีใครอาศัยอยู่กับเขามาหลายปีแล้ว ห้องชั้นบนถูกปิดตายไม่เคยมีใครขึ้นไปแต่ตอนนี้กลับมีเสียงเหมือนคนเดินวนไปมาอยู่เหนือหัว เขาพยายามกลืนก้อนแข็งๆในคอใจหนึ่ง อยากวิ่งออกจากบ้านไปให้ไกลแต่อีกใจก็เหมือนถูกผูกมัด ด้วยความสงสัยและแรงดึงดูดประหลาด เสียงฝีเท้าหยุดกระทันหัน ความเงียบเข้ามาแทนที่วิทยาค่อยๆแหงนหน้ามองขึ้นไปบันไดที่มืดทึบแล้ว สิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายแทบเย็นเฉียบ ที่ปลายบันไดเงาตะคุ่มคล้ายคนยืน อยู่ดวงตาสีขาวขุ่นจ้องลงมาแวววาว ในความมืดก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆหายวับไปเหมือนไม่เคยปรากฏ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์บ้านเก่าที่เขาไม่ได้ใช้นานหลายปีก็ดังกริ๊ง กริ๊งงง ขึ้นกลางความเงียบ เสียงแหลมคมของมันก้องสะท้อน ทั่วทั้งบ้านทำให้หัวใจวิทยาเกือบกระโจนออกจากอก เขาไม่กล้าเข้าไปใกล้แต่เสียงโทรศัพท์ยังดังต่อเนื่องเหมือนบังคับ ให้เขาต้องรับสายเสียงกริ๊ง กริ๊งงง ยังคงดังไม่หยุดวิทยามองไปที่โทรศัพท์บ้านสีขาวซีดที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเล็กๆ ใกล้ผนังเส้นสายไฟที่เชื่อมต่อกับผนังนั้นควรจะขาดไปตั้งแต่หลายปีก่อน แต่ตอนนี้เครื่องเก่าๆกลับสั่นสะเทือนราวกับยังเชื่อมต่ออยู่ หัวใจเขาเต้นแรงมือที่กำค้อนเริ่มเปียกชื้นไปด้วยเหงื่อเสียงกริ่งดังต่อเนื่องไม่หยุดเหมือนยิ่งเร่งเร้าให้เขาต้องยกหู ในที่สุดเขาค่อยๆก้าวไปข้างหน้าแต่ละก้าวอย่างหวาดระแวงสายตายังเหลือบไปมองช่องผนังที่มืดดำอยู่ด้านหลังเขากลัวว่าร่างไร้ชีวิตนั้นจะขยับขึ้นมาอีกครั้ง แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็บังคับให้เขาเดินไปถึงโทรศัพท์ เขายกหูโทรศัพท์ขึ้นช้าๆไม่มีเสียงคนไม่มีแม้แต่สัญญาณ ตูดตูดมีเพียงความเงียบ วิทยาอ้าปากจะพูดแต่ก่อนที่เขาจะเปล่งเสียงเสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นจากปลายสายคล้ายเสียง ผู้หญิงเสียงนั้นแผ่วจนแทบฟังไม่ออกแต่แฝงด้วยความหนาวเย็นที่แทรกซึมไปทั่วสันหลัง เขายังอยู่ในบ้าน วิทยาชะงักหัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่เป็นจังหวะเขากำลังจะถามกลับแต่เสียงก็เงียบลงทันที และตามมาด้วยเสียงก๊อบแก๊บเหมือนใครบางคนเดินอยู่ในสายไฟเอง กรี สายถูกตัดไปความเงียบเข้ามาแทนที่อีกครั้ง แต่บรรยากาศกลับหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม แล้วจู่ๆเสียงตึง ก็ดังสะท้อนมาจากเพดานด้านบนเหมือนของหนักบางอย่างตกกระแทกพื้น วิทยาหันขวับไปมองบันได ความมืดปกคลุม จนแทบมองไม่เห็น แต่เขารู้สึกแน่ชัดว่า มีบางสิ่งกำลังรอเขาอยู่บนนั้นเสียงที่ดังตึง จากชั้นบนยังคงก้องสะท้อนอยู่ในหัววิทยากัดฟันแน่นรู้สึก ได้ว่าถ้าเขายังยืนนิ่งอยู่เฉยๆ ความกลัวจะกลืนกิน จนขยับตัวไม่ได้เขาหายใจเข้าลึกๆแล้ว ค่อยๆยกค้อนขึ้นพร้อมกับก้าวไปทางบันไดทีละก้าว ไม้บันไดเก่าดังเอียดอาดทุกครั้ง ที่เขาเหยียบเสียงนั้นประสานกับเสียงหัวใจที่เต้นแรงราวกับกลองรัวความมืดทึบด้านบนเหมือนช่องว่างที่พร้อมจะกลืนเขาเข้าไป เมื่อมาถึงกลางบันไดกลิ่นเน่าเหม็นก็ลอยแรงขึ้นกระทันหัน จนเขาแทบหยุดหายใจไปชั่วขณะมันไม่ใช่เพียงกลิ่นจากร่างในผนัง ด้านล่างแต่เหมือนกับว่ามีอีกแหล่งกำเนิดกลิ่นอยู่ข้างบน ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นอีกครั้งเกาะ กอง อยู่เหนือศีรษะของเขาวิทยาชะงักหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตัดสินใจก้าวต่อไป เมื่อถึงชั้นสองเขาส่องไฟฉายไปรอบๆแสงสว่างสั่นๆกว่าผ่านประตูห้องที่ปิดเงียบทีละบานทีละบาน จนไปหยุดที่ห้องนอนใหญ่ประตูแง้มออกเล็กน้อย ลมเย็นพัดลอดออกมาทั้งที่หน้าต่างทุกบานควรจะปิดสนิท เขากลืนน้ำลายฝ่ามือที่กำค้อนเปียกชื้น ยิ่งกว่าเดิมก่อนจะยกเท้า เดินเข้าไปใกล้ๆ เมื่อเขาเอื้อมมือไปแตะบานประตูเบาๆเสียงกระซิบ ก็แว่วขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้ไม่ได้มาจากปลายสายโทรศัพท์แต่มาจากในห้องตรงหน้า อย่าเปิด เสียงนั้นชัดเจนราวกับมีคนยืนกระซิบอยู่ข้างหู วิทยาชะงักทันที แต่เหมือนร่างกายไม่เชื่อฟังสมองมือค่อยๆผลักประตูออกไปทีละน้อยบานประตูส่งเสียงเอี๊ยดดังลอดออกมา ในความมืดภายในห้องเขาเห็นเงาตะคุ่มของบางสิ่งที่กองอยู่กลางพื้นห้องไฟฉายส่องสะท้อนกับวัตถุสีคล้ำที่แห้งกรังติดอยู่บนพื้นไม้ มันคือคราบเลือดเป็นวงกว้าง และเหนือคราบเลือดนั้นเขาเห็นร่างอีกหนึ่งร่างนอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าปูที่นอนเก่าๆลำแสงไฟฉายสั่นไหวไปตามมือของวิทยา เขาจ้องไปที่ร่างที่นอนขดอยู่ใต้ผ้าปูที่นอนเก่าๆใจหนึ่ง อยากวิ่งหนีออกจากบ้านแต่ขากลับแข็งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น กลิ่นเน่าที่โชยมาจากร่างนั้นแรงจนแทบหายใจไม่ออกเขาใช้ปลายค้อนเขี่ยผ้าปูเบาๆผ้าคลุมค่อยๆเลื่อนหล่นเผยให้เห็นแขนขาวซีดที่เต็มไปด้วยรอยช้ำและแผลแห้งกรัง ทันใดนั้นดวงตาขุ่นมัวของร่างนั้นก็เปิดขึ้นช้าๆเสียงหายใจแผ่วเบาดังลอดออกมาเหมือนคนกำลังทรมานวิทยาชะงักค้อนในมือแทบร่วงลงพื้น เขามองไม่ออกว่านั่นคือคนที่ยังมีชีวิต หรือสิ่งอื่นที่ไม่ใช่คน ดวงตาคู่นั้นขยับมาสบกับเขา โดยตรงปากที่แห้งแตกเริ่มขยับพึมพำเป็นเสียงเบาๆขาดหายเหมือนคำพูดจากอีกโลกหนึ่ง ไม่ใช่เขาฉัน เสียงนั้นสั่นพร่าแต่แฝงด้วยความเจ็บปวดและความโกรธเกรี้ยวในเวลาเดียวกัน วิทยาถอยหลังโดยสัญชาตญาณไฟฉายในมือส่องไปเจอรอยลากยาวเป็นเส้นดำบนพื้นไม้ จากร่างที่นอนอยู่ทอดยาวไปจนถึงผนัง อีกด้านเหมือนกับว่าร่างนี้เคยถูกลากเข้ามา และอาจไม่ใช่เพียงร่างเดียว เสียงก๊อกก๊อกก๊อก ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ได้มาจากชั้นบนแต่ดังจากทุกทิศทางทั้งเพดานผนัง และพื้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และในเงามืดข้างเตียงวิทยาเห็นบางสิ่งกำลังคืบคลานออกมา แขนอีกข้างหนึ่งซีดขาว และบิดเบี้ยวกำลังเลื้อยออกมาจากใต้เตียงช้าๆ วิทยาตัวแข็งทื่อสายตาจับจ้องไปที่แขนซีดขาวที่คืบคลานออกมาจากใต้เตียงเสียงข้อต่อเสียดสีกับพื้นไม้ดังกรอบกรอบ ทุกครั้งที่มันขยับความหนาวเย็นไหลผ่านสันหลังจนขนลุกไปทั้งร่าง เขาถอยหลังไปสองก้าวแต่แผ่นหลังกลับชนเข้ากับผนัง ห้องพอดีไม่มีทางหนี ร่างที่นอนขดอยู่บนเตียงเมื่อครู่เริ่มขยับช้าๆเหมือนถูกบางสิ่งดึงขึ้นมาดวงตาขุ่นมัว ยังคงจ้องเขม็งมาที่วิทยาเสียงพึมพำดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม ออกไปก่อนที่มันจะเห็น คำพูดนั้นแทบไม่ทันจบเสียงครืดโดด ก็ดังจากใต้เตียงบางสิ่งคืบคลานออกมาเต็มตัวมันสูงใหญ่ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือดดวงตาสีดำสนิทเหมือนหลุมลึกที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ปากของมันแสยยิ้มเผยฟันที่แหลมคมผิดมนุษย์ วิทยาหายใจติดขัดมือที่กำค้อนเริ่มไร้เรี่ยวแรง แต่สัญชาตญาณเอาตัวรอดก็บังคับให้เขายกมันขึ้นตรงหน้า สิ่งนั้นไม่พูดสักคำเพียงแค่ก้าวเข้ามาช้าๆทุกย่างก้าวทำให้พื้นไม้สั่นสะเทือนกอกกอก เสียงเดียวกับที่เขาได้ยินมาตลอดหลายคืน ในห้องตอนนี้มีทั้งร่างที่ยังขยับอยู่บนเตียง และเงาสูงใหญ่นั้นคืบคลานออกมาเต็มตัว และในจังหวะที่ไฟฉายสั่นวูบภาพสะท้อนบนผนัง เผยให้เห็นเงาของหลายร่างที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบห้องทั้งที่ในแสงตาเปล่าเขาเห็นเพียงสองความมืดมิดกลืนกินทุกสิ่งวิทยายืนตัวแข็งหัวใจ เต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอกเขาพยายามกดสวิตช์ไฟฉายแต่ไร้ผลเหมือนแบตเตอรี่ถูกดูดพลังไปในชั่วพริบตา เสียงหายใจรอบๆดังขึ้นเรื่อยๆบางเสียงใกล้จนรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นชื้นแตะข้างแก้มเสียงฝีเท้าก๊อกก๊อกก๊อก เดินวนรอบตัวเขาราวกับมีคนจำนวนมากอยู่ในห้องแคบๆแห่งนี้ แล้วก็มีบางสิ่งเย็นเฉียบแตะไหล่ข้างหนึ่งของเขาวิทยาสะดุ้งสุดตัวเงื้อค้อนฟาดไปในความมืดปัง เสียงกระแทกดังสนั่นแต่ไม่ได้โดนสิ่งใด นอกจากอากาศว่างเปล่า ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหูชัดเจนเป็นเสียงเดียวกับที่เคยได้ยินจากปลายสายโทรศัพท์ อย่าอยู่ที่นี่ มันกำลังมอง วิทยาหันขวับไปแต่เจอเพียงความว่างเปล่าทว่าก่อนจะทันได้ก้าวถอยหลังบางสิ่งก็ลากปลายเล็บยาวแหลมไปตามพื้นไม้ใต้เท้าแกรกกบ เสียงเสียดแทรกทะลุขึ้นมาจากใต้ฝ่าเท้า เขารีบถอยไปจนแผ่นหลังชนกำแพงหายใจถี่อย่างบ้าคลั่งแล้วเสียงหัวเราะเบาๆหลายเสียง ก็ดังประสานกันรอบห้องฟังดูเหมือนเด็กนับสิบกำลังกระซิบหัวเราะพร้อมกัน คือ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  จากนั้นไฟฉายกระพริบวูบหนึ่งก่อนสว่างขึ้นอีกครั้ง สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าทำให้เลือดแทบหยุดไหล รอบห้องเต็มไปด้วยร่าง นับไม่ถ้วนทุกตาเบิกโพลงมองตรงมาที่เขาร่างซีดเผือกบิดเบี้ยวยืนเรียงราย ตั้งแต่ผนังจนถึงเพดานราวกับเขาถูกขังอยู่ท่ามกลางฝูงศพที่ยังมีชีวิตไฟฉายในมือวิทยากระพริบสว่างสว่างดับดับเหมือนกำลังจะสิ้นพลัง แต่ทุกวูบที่แสงพาดผ่านเขาเห็นร่าง เหล่านั้นขยับเข้ามาใกล้ทีละน้อย เสียงเล็บยาวครูดไปตามพื้นและผนังแกรกกบ ดังระงมรอบตัวบางร่างยื่นแขนออกมานิ้ว ซีดๆเหี่ยวแห้งเกื้อมใกล้จนเกือบแตะใบหน้าของเขา วิทยาหอบหายใจถี่ความกลัวเกินกว่าจะตะโกนร้องได้ร่างกายสั่นเทาเหมือนหมด เรี่ยวแรงแต่จิตใจยังดิ้นรนสั่งให้เขาหาทางหนี ทันใดนั้นทุกเสียงก็เงียบลงพร้อมกันอย่างน่าสะพรึง ร่างทั้งหมดหยุดนิ่งยืนนิ่งราวกับรูปปั้นดวงตาขาวขุ่นนับสิบคู่เบิกกว้างมองตรงมายังเขาพร้อมกันไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ ความเงียบที่กระทันหันนั้นกลับน่ากลัวกว่าตอนที่มีเสียงวุ่นวายเสียอีก แล้วท่ามกลางความนิ่งสงัดเสียงหนึ่งก็ดังแทรกออกมา เสียงเด็กเล็กแผ่วๆคล้ายอยู่ใกล้หูเขามาก ออกไปจากบ้านของเรา ไฟฉายดับวูบอีกครั้งความมืดเข้ามากลืนกินเต็มที่ และในวินาทีนั้นเองวิทยารู้สึกได้ถึงมือเย็นจัดหลายสิบคู่ที่คว้าแขนขาและไหล่ของเขาดึงรั้งไว้กับพื้นโดยไม่ให้ขยับเขยื้อน วิทยาถูกมือเย็นเฉียบมากมายจับตรึงไว้กับพื้นเขาพยายาม ดิ้นสุดแรง แต่ยิ่งดิ้นมือเหล่านั้นกลับยิ่งกดทับแรงขึ้นเหมือนร่างเขากำลังจะถูกดูดลงไปในพื้นไม้ผุพังทีละน้อย เสียงกระซิบรอบห้องดังประสานกัน ออกไป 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 ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเขาแทบเสียสติ ในจังหวะที่ไฟฉายกระพริบวูบสุดท้ายวิทยาเห็นบางสิ่งบนผนัง รอยแตกร้าวที่เขาเคยทุบก่อนหน้านี้กำลังขยายกว้างขึ้นเองอย่างผิดธรรมชาติ เผยให้เห็นช่องมืดมิดที่เหมือนเป็นโพรงลึกไม่มีที่สิ้นสุด และในโพรงนั้นมีเงาเคลื่อนไหวไปมาราวกับใครบางคนถูกขังมานานแสนนาน ทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ก้าวออกมาจากรอยแตกเป็นชายชราในชุดเก่าๆผิวซีดเผือกแต่แววตาเต็มไปด้วยความเศร้า เขาพูดด้วยเสียงสั่นเครือ เจ้าของบ้านคนก่อนฝังเราไว้ที่นี่เพื่อปิดบังความลับ วิทยาตกใจจนพูดไม่ออกแต่ชายคนนั้นยังพูดต่อเราถูกฆ่า ทั้งครอบครัวถูกกักขังอยู่ในผนังนี้มานานหลายสิบปี และทุกคนที่เข้ามาในบ้านนี้ต่างกลายเป็นเหยื่อเหมือนกัน ร่างผีอื่นๆ ที่ล้อมรอบเริ่มสั่นไหวบางตน ร้องไห้บางตนกรีดร้องราวกับความทรงจำเจ็บปวดกำลังถูกปลดปล่อย วิทยาเริ่มเข้าใจบ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่บ้านเก่าๆ แต่มันคือสุสานที่ถูกปิดตายอย่างตั้งใจ เขาพยายามรวบรวมเรี่ยวแรงตะโกนถาม แล้วผมต้องทำยังไง ถึงจะปลดปล่อยพวกคุณได้ เสียงทั้งหมดเงียบลงทันทีก่อนที่ชายชราจะเอ่ยขึ้น เผาทำลายบ้านนี้เสีย อย่าให้ใครต้องมาติดอยู่ที่นี่อีก สิ้นคำพูดนั้นร่างวิญญาณทั้งหมดก็หายวับไปในความมืดเหลือเพียงเขาที่นอนหอบหายใจอยู่บนพื้น วิทยารีบพาร่างที่อ่อนแรงออกจากบ้านทันทีเขาล้มลุกคลุกคลาน จนออกมาถึงลานดินด้านนอกเมื่อมองกลับไปบ้านทั้งหลังยังคงยืนเงียบสงัดท่ามกลางความมืดที่น่าขนลุก รุ่งเช้าวิทยานำเรื่องทั้งหมดเล่าให้ตำรวจและชาวบ้านฟังหลายคนไม่เชื่อบ้างคิดว่าเขาเพ้อเพราะความกลัวแต่เมื่อทีมตรวจสอบเข้าไปข้างในกลับพบหลักฐานน่าตกใจ โครงกระดูกหลายชุดซ่อนอยู่ในผนังจริง ๆ ข่าวแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วสื่อหลายสำนักเข้ามาทำข่าวบ้านหลังนั้นถูกเรียกว่าบ้านผีเฮี้ยนในกำแพง และถูกปิดตายห้ามผู้ใดเข้าไป แต่สำหรับวิทยาเขาไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้นคืนหนึ่งเขานำถังน้ำมันและไม้ขีดเข้าไปเผาบ้านหลังนั้นด้วยตัวเองไฟลุกโชนเผาผนังที่เต็มไปด้วยความลับมืดดำจนเหลือเพียงซากเถ้าถ่าน ขณะที่เปลวไฟโหมกระหน่ำวิทยาได้ยินเสียงแว่วลอยมาตามสายลม เสียงเด็กหัวเราะปนเสียงร้องไห้ก่อนจะค่อยๆเงียบหายไปพร้อมกับบ้านทั้งหลังที่กลายเป็นเถ้า